สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้ามื้อนี้ยายไพสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ด มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพสีกาคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเลขหวยพ่วงเนาะพี่น้องสุขสันต์วันวาเลนไทน์ว่าซั่นสำหรับแนวทางของเณรแก้วเนาะ16 กุมภา2 16 กุมภา67ว่าซั่นวิ่ง3เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดก็คือ53 93 58 53 73และ83เนาะเด่นสุดก็คือ53ว่าซั่นสำหรับแนวทางของเณรแก้วเนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะพี่น้อง16 กุมภาเลขตารางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะเพิ่นเด่นอยู่ที่4เนาะ0 3 1 8 6 9 4เนาะค่ะเลขตารางอาจารย์เสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของตู่นักคำนวณเนาะ สองตัวมาได้บนรางเนาะจ้ะตัวนักคำนวณบนไหนมามันมี02 03 04 05 06และ07สำหรับแนวทางตู่นักคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างอาจารย์กฤษดาเนาะพี่น้องอาจารย์กฤษดาแล้วบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่42ตัวเดียวแขนๆว่าซั่นพี่น้องไผมักแนวทางของอาจารย์กฤษดาก็แคปหน้าจอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวว่าซั่นแอดมิน อานัทเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว เพิ่นให้09เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า716 16 17และ76แอดมินอานัทว่าซั่นพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ ทำไมเหมือนเสียงรถมาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้โครงสร้าง2ตัวบนล่างเนาะ ของแอดคมบ่ได้ไอ้ไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้อง สูตรนี้ก็เข้าดีเด้พี่น้องของแอดคมเนาะค่ะ มาได้บนล่างเนาะ แคปหน้าจอเอาเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดแลนโบเด่นบนล่างเนาะค่ะ สูตรนี้พี่น้องถามหาหลายงวดที่แล้วเข้า09เนาะจ้ะ งวดนี้16กุมภาพันธ์เพิ่นบอกว่า13 15ตัวเด่นนะพี่น้องเด้อยายไปจะอ่านแต่ตัวเน้นให้เนาะ เพิ่นมี13 15 35 32และ24เนาะค่ะ อันนี้คือตัวเด่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะ ฝนบ้านยายไพกำลังตกพี่น้อง บ้านพี่น้องตกบ่เนาะ ตอนนี้ฝนบ้านยายไพกำลังตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนเนาะค่ะ10หน่วยบนของดังเมซายเนาะ6 7 8 1ดับ3กับ4ว่าสั่นดับ3กับ4ถึงเนาะค่ะ ฝนกำลังมาพี่น้องค่ะ บ้านผู้ใดฝนตกแน่คอมเมนต์เข้ามาแน่เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนอาจารย์ธนศักดิ์แคปหน้าจอเลยเนาะ3ตัวบนสูตรนี้แคปหน้าจอเลยจ้ะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะ กำลังมาพี่น้องกำลังมาฝน ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้มาเบิ่งชุด2ตัวเทิงเด่นเพิ่นเนาะยายไพ่อ่านให้เนาะ อ่านให้แต่ตัวเด่นเนาะค่ะ วงกลมไว้เนาะจ้ะ09 00 01 02 03 49 40 41 42และ43ชุดเด่นเนาะค่ะ ชุดเน้นแล้ววงกลมมาให้แล้วเนาะ อาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้2ตัวล่างเนาะ ล่างเน้น42 75 76 66 74 15แม่นบ่พี่น้อง14 15 84และ85แม่นเลข7บ่พี่น้องเลข1เนาะค่ะเนาะ อาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอสม10กับหน่วยล่างเนาะจ้ะ จับแล้วได้อยู่ที่67 61 69 17 11และ19เนาะค่ะพี่น้อง มากับพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีเสียงฝนเนี่ยเนาะพี่น้องฝนถึก หลังคาเนาะพี่น้อง มีเสียงฝนดังหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอาจารย์กฤษดาเนาะ เด่น6คู่โตอยู่ที่64 67 69 3ตัว467 469และ967อันนี้คือแนวทางถึงอาจารย์กฤษดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์โกยเนาะเพิ่นให้มาเด่นบน7กับ8 28 48 17และ28 3ตัวแคปหน้าจอข้างล่าง13 18 83และ26สำหรับแนวทางอาจารย์กฤษดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ้ยอาจารย์กฤษดาบ่นะอาจารย์พิธาอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์พี่เนาะอาจารย์พี่บอกว่าเด่นบน63 73 83 93 41 42 61และ62อันนี้คือแนวทางล่างเนาะค่ะ มีบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปมักแนวทางอาจารย์พี่กับแคปหน้าจอเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง S19 ชุดเน้นเพิ่นได้พี่น้อง9อีมาอีกบ่ว่าสั่น29มักกะจวดว่าสั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของ S19 เน้นๆจวดจาดค่ะ เม็ดเดียวแข็งๆเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดหวังเนาะ แอดหวังเราบอกว่าเด่น4กับ5 44 45 48 53 55และ58นะคะ แนวทางของแอดหวังเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยว่าสั่นเพิ่นบอกว่า715 518เนาะค่ะแอดลูกสายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนน้ำคำเนาะ คนน้ำคำเพิ่นบอกว่าลาวอ่อนไทเดอร์ไทเดอร์ว่าสั่นเพิ่นว่าเด่นบน5 8 3 5 9 3 5 3 5 3 6และ37เนาะค่ะสำหรับแนวทางของ คนนำคำเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป10หน่วยล่างมาเบิ่งพี่น้องงวดที่แล้วเข้า09จับคู่24 26 54และ56 2ตัวล่างเอ็ดวิรัตเนาะงวดที่แล้วเข้า09นะคะเอาเข้า90เข้าตัวกลับเนาะค่ะ ตามต่อพี่น้องงวดนี้4คู่ นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว เพิ่นบอกว่าถ้าบ่มีเก่าเอาไม้เลี้ยวมาโลดจวดจาดโลดเด้อว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าถ้าไม่มี7เพิ่นว่าถ้าบ่มี7เอาไม้เลี้ยวมาจวดจาดโลดเด้อเพิ่นบอกว่างวดนี้มี7แน่นอน7บ่รู้ว่าสิมาบนหรือมาล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่นเข้าเด้อค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแม่สารคามวิ่งล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอามาให้เบิ่งแบบนี้แหละเนาะวิ่งล่าง2สำหรับผู้ใดรอแนวทางสงขลากับ เลขวิ่งสงขลากับแนวทางของอันผู้ใดก็พี่น้อง เลขวิ่งนครปฐมยังมารอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่ยายไพกับบ่อยากเข้าไปอ่านบ่อยากเห็นคอมเมนต์ที่บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็อ่านอยู่ค่ะพี่น้องอ่านแล้วก็ถึกใจเนาะค่ะ ผู้ใด ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันแล้วกันเนาะต่อไปเลยจ้ะไอ้ไข่ให้โชค2ตัวท้าย80 81และ82ข้างล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะข้างเทิงเพิ่นบอกว่า924เนาะ24 29และ94ว่าซั่นไอ้ไข่งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะใครมักแนวทางไอ้ไข่ก็แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคอคนค้นสูตรตัดมาให้แบบนี้เนาะพี่น้อง มี3ตัวบนและ2ตัวบนคอคนค้นสูตรเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางข้อคนค้นสูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์นักคำนวณเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าข้างล่างเด่น4กับ7ฟัน4 41 42 43 47เพิ่นเน้น47เนาะข้างบนเด่น8กับ9ฟัน8 85และ86ตัวรอง95และ96มาเบิ่ง3ตัวเพิ่นเนาะ185 785 195และ795อาจารย์นักคำนวณบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าปิดท้ายด้วยแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ยายไพขอขอบคุณแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยหลายๆเนาะค่ะเมื่อคืนเพิ่นส่งเขาข้อความเขามาให้ทางเมสเซจเนาะค่ะยายไพก็ขอบคุณหลายๆเด้อแอดนางฟ้าน้อยที่แบ่งปันและก็คอยคอมเมนต์เขามาตลอดและก็ แบ่งปันให้ยายไพตลอดนะคะขอให้แอดนางฟ้าเฮงๆรวยๆปังๆนะคะเนาะแนวทางเทิงเพิ่นบอกว่าฟัน1กับ7เนาะค่ะ07 18 19เนาะจ้ะเทิงอย่างเดียวเนาะเน้นๆ17กับ37 317เนาะค่ะถ้าเป็นเบิ่นก็1177ชุดเต็มแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางยายไพให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า